ขี่จักรยานไปดูอ้อยกันดีกว่า ปู่ไปไหนมานะปู่ หญ้ามาถอนหญ้าให้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โห อ้อยก็สวยหญ้าก็สวย เต็มไปหมดเลย ขี่จักรยานไปดูอ้อยเนาะ จักรยาน ไม่เกียร์หน้า3หลัง7อ้าว สวัสดีครับ อ้อยงาม อ้อยงาม งามงาม หญ้าก็งาม งามงาม มันน่าปลูกผักนะ หญ้างามขนาดนี้ โอ้โห หญ้าอะไรงามขนาดนี้ อ่ะ ลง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  หน้ารถดูดมาดูดนะเนี่ย หญ้าอะไรได้งามเบอร์นี้เนี่ย โอ้โห หญ้าเนาะ นี่ทั้งหญ้าและอ้อย เมฆฝน จะตกไหมเนี่ย ตรงนี้ไม่ค่อยมีหญ้า อุ้ย มีดินทรุดด้วย ปู่เอาวงมาลง3วงเลยเหรอปู่ ดินพังดินทรุดซะแล้ว หญ้างามดีจังเลย หญ้าโคตรงามเลยอะ มาดูฝั่งนี้สิ จะขับรถเข้าฝูงหญ้าได้ไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ย รถติดลม โอ้โห โอ้ยหญ้าโคตรงามเลย เหนื่อยเลยอะ ขับรถเข้าป่าหญ้าดีกว่า เกียร์สโลว์สุดๆเลยเนี่ย โอ้ย โอ้ มีล้อฟรีด้วยว่ะ โอ้ย โอ้ย ไม่กล้าขี่นะ เยอะจัด โอ้ย แทบมองไม่เห็นทางเลย หากระบะมาดีกว่า โอ้ขี่ออกไปได้ไหม ฝนมาแล้ว มา เกียร์ slow ลุยกันดีกว่าแล้วอะ ไปได้ไหมเกียร์ slow มือเดียว วาย <laughs> โคนซะแล้วไปไป โอ้โอ้ โอ้ โอ้ย เหนื่อยจริงๆเลย เหนื่อยจริงๆเลยเนี่ย โอ้ สวยงาม มันต้องไถปลูกผัก อย่างนี้ต้องไถปลูกผัก ไม่ต้องไถแล้วนี่เห็นไหม หญ้ามาปลูกมะเขือแล้วเนี่ยปลูกหรือหญ้าปลูกเนี่ยฟักทอง อ้าว ถั่ว อ้าว มาดูรากไม้กันดีกว่า รากช้ำฉาครับ โอ้ยนี่รากอะไรวะเนี่ย ต้นไม้ยางนี่ไม่สวย นี่ ผมสูง178 178ความสูงของขอนอันเนี้ย ประมาณ เกือบเท่าหัวผม อันนี้ก็ประมาณ170เซนนะตั้งแต่พื้นดินนะ ดูแล้วกัน เรียกสี่นางเห็นไหมมีหนึ่งนะ1 2 3 4ใหญ่มาก ใหญ่มาก อย่างนี้ดีกว่า ถึงตรงไหนวะหัวเราชนตรงไหน ปึ้ง หัวเราอยู่แค่นี้พอดี178สูงแค่นี้ นี่ดูความใหญ่ เกิน2 เมตรแน่นอน เส้นผ่านศูนย์กลาง178แค่ไหน178แค่นี้ แค่นี้ หัวเราชนแค่ตรงนี้ หญ้าที่ขี่ลุยตะกี้นี้ สูงแค่ไหนเนี่ย สูงแค่คอเลยอะ สูงแค่คอเลยสูงเกือบ2 เมตรเลยเนี่ยโอ้โห นั่นอ้อย นี่หญ้า งามเหมือนกันเลย ไปกลับดีกว่า ไป ขี่รถกลับบ้านกันครับผม อ้าว พี่สันตื่นแล้วเหรอ
หนูไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปไหนเหรอ
พาน้องมาฉีดยาเปล่า
หนูไม่ได้พามา
หนูไม่ได้ไป
หนูกินข้าวมันไก่อยู่เนาะพ่อเลยพามา
เออ มากินก่อนลูก
กินลูกชิ้นโอ้กินนมเย็นเจี๊ยบ
น้ำก็ไม่เอานมก็ไม่เอา
กินอะไรอ่ะ
ยังเหนื่อย
พ่อเหนื่อยมากเลยนี่หญ้าสูงแค่นี้เลย หญ้าสูงแค่คอพ่อเลย
เออ
พ่อขี่จักรยานลุยหญ้ามานี่เห็นไหมเกาะล้อมาเต็มหมดเลย
จักรยานเปื้อนอยู่
นี่
มึงเอาไปเถอะจะได้ไปขี่ตอนนี้เย็นไปขี่กับน้องสันเนี่ย
งั้นขอคันนี้คันหนึ่ง
ไม่ให้
คันนี้
ไม่ให้
เอ้า คันนี้
ก็ไม่ให้อีกเหมือนกัน <laughs> จะเก็บขอซื้อขันกูก็ไม่ขายนะบอก
2,000 2,000
มีที่มาที่ไปทั้งนั้นแหละมันจะให้ทั้ง500หรือเปล่าไม่รู้เพราะเผลอมันจะให้100อะนะ
โอ้100เงี้ยเอาไปล้อหนึ่ง
เออ
แค่ยางก็ไม่พอแล้วซื้ออ่ะ
น้องสัน ขายล้อหนึ่งนะบอกแกให้100เนี่ยถ้าให้ แกแล้วให้ราคา100ค่าให้ไปล้อเดียวเนี่ยล้อหลังไม่ให้อย่างเงี้ยให้ล้อหน้าไปเดี๋ยวมีเงินมาไหลมาซื้อต่อ เนี่ย <laughs> มากินก่อนเดี๋ยวได้สูบรถ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวได้สูบ